อ้าวสวัสดีเหมือนกัน สวัสดีเหมือนกัน ถ่ายคลิปชนกันอีกแล้วโอ้ย
อันนี้แบบงานหนักเลยคือให้งบมา 5,000 บาท
5,000เหลือพี่
จะหล่อไหมเนี่ย5,000 บาท ผมคิดว่าโอ้โหแค่ช่วงล่างล้ออะไรก็เป็นพันกว่าบาทแล้ว
แต่ขอ
ไหนจะโค้ง
แต่ขอเวลาอาทิตย์นึง
เดี๋ยวมาดูโปรเจกต์นี้อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้รถลูกค้าเหรอไม่ใช่รถทางร้านใช่ไหม
คือเอางี้รถทางร้านเลยเขาคนนี้ก็บอกว่า อยากได้โปรเจกต์นี้ ตามลูกมีคอนเทนต์เข้ามา
แต่ มันมีพระเอกให้พี่อะ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับผมวันนี้พี่ก็อยู่ที่นี่ หน้า ร้านของพี่โอมนะครับผมน้องๆก็เดี๋ยววันนี้จะพามาหาพี่โอมกันนะครับน้องๆก็ถามว่าเอ้ยพี่หายไปไหนไม่ค่อยเข้าไปหาพี่โอมเลยนะครับก็นี่วันนี้พี่ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาหาพี่โอมกันถามว่าแกเปิดร้านอะไรมั่งนะครับแล้วแกทำอะไรมั่งอยู่ที่นี่แต่พี่ชอบอย่างเดียวนะครับคือแกมีท่อแบรนด์ถอกของแกเองนะครับผมก็คือ พี่เป็นคนไปทำให้แกแหละแต่ถามว่าท่อวิ่งได้ไหมวิ่งได้ 100% นะครับน้องๆมั่นใจเลยไม่ได้ขี้โม้หรอกคือท่อแบรนด์ถอกนี่แรงแน่นอนนะครับใส่รถตรงสเปคตรงปกแน่นอนแรงทุกคันแน่นอนนะครับผมไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าอยู่ที่ร้านมีรถอะไรเข้ามาใหม่มั่งแล้วแกทำอะไรมั่งอยู่ที่นี่ว่า มีทั้งร้านมือถือและเป็นร้านขายรถแล้วก็รับซ่อมรถด้วยนะครับอยู่ที่นี่คือครบวงจรเลยสำหรับสายถอกสายชิวทุกท่านนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปหาแกกันวันนี้รอแกออกมาจากบ้านนัดแกไว้ตั้งแต่9 โมงตอนนี้ กำลังจะบ่ายโมงนะครับน้องๆก็ยังไม่เห็นหน้ากันเลยนะครับผมไปไม่เป็นไร สำหรับพี่คนนี้ผมรอได้เสมอนะครับผมไปเดี๋ยวไปหาแกกัน นี่ครับผมน้องๆพี่ก็จะพาไปดูอะไรในร้านพี่โอมกันนะครับผมนี่ อันนี้บริเวณข้างในนะไม่ใช่ตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์นะ นี่พามาดูนะครับก็จะมีอะไรแต่งนิดๆหน่อยๆพวกปากโค้งปากข้างอะไรนะครับเอามาไว้ขายเล่นๆหัวแกเลยนี่ แต่ที่พี่ชอบที่สุดนะครับผมคือนี่ บอกเลย ชอบคันนี้สุดๆเลยนะครับเป็นคันที่พี่คิดว่าหล่อคันหนึ่งเลยแล้วขี่มันมากนะครับสำหรับเจ้าน้อง KR คันนี้เดี๋ยววันหลังพี่ก็จะขโมยไปขี่ให้น้องๆดูนะครับแต่ถ้าพี่จะเอาไปขี่พี่ขอเปลี่ยนท่อใบนี้ออกนะครับพี่เสียดายท่อแกนะครับพี่ขี่น่าจะขูดว่ะคันนี้นี่ โอ้โห ก็ถามว่าเป็นรถคันเดียวที่พี่รู้สึกว่ามันดูดีที่สุดนะครับผมสำหรับ ของพี่โอมเลยนะที่เป็นรถแต่งสไตล์วัยรุ่นส่วนคันอื่นพี่ว่า มันแปลกๆไปนะครับน้องๆแกแต่งแบบสไตล์ถูกใจแกไม่ถูกใจคนอื่นนะแต่อย่างนี้ถ้าอย่างนี้นี่ถูกใจพี่ถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับผมนี่ KR คันนี้แล้วก็วิกเตอร์ก็รออยู่นะ แกชอบสีเขียววะ เราหาทำ KR เราเป็นสีเขียวดูบ้างไหมวะนู่นส่วนพี่โอมอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปหาแกอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมน้องๆไป ไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปหาพี่โอมกันพี่ อยู่ข้างในนี่ ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ อ้าวสวัสดีเหมือนกัน
เฮ้ย
สวัสดีเหมือนกัน ถ่ายคลิปชนกันอีกแล้วโอ้ย มาหาคิดถึง ไม่คิดถึงผมนี่ โอ้
โอ้เขาจะปั้นรถกันไปจับกล้องอะไร
พี่คิดว่าผมจะเสียใจไหมถ้าบอกไม่คิดถึงผมนี่ มาหากัน ทำอะไรดิ
โอเคครับผมวันนี้เราก็จะโอ้โหจะให้กูต่อไปไหนอ่ะเราคือเราก็ จะมาเดี๋ยวจะมาปั้นรถโซนิกกันนะครับผมก็คือ มีโปรเจกต์คันหนึ่งก็คือแบบตามงบเลยคือจะบอกว่า ประหยัดที่สุดแล้วก็ให้สวยที่สุด
ใช่
โอ้โหโปรเจกต์นี้ยากเลยเพราะว่าดูสภาพรถก่อนดู
ผมตั้งงบให้เลย
อะไรของ
30,000 30,000รอเลย
โอ้
ไม่ถึง
เขาขอให้น้อยที่
เฮ้ย อ๋อลองใช้งบแบบน้อยที่สุด
มีลูกค้าไปขายของให้ลูกค้าไปดูเลยครับตามสบายครับ
เลือกแล้วครับ
เรื่องเลย
แจกครับซื้อวันนี้แจกแถมหนึ่งแถมหนึ่ง
เฮ้ย เขาจะไป
อ๋อ
นี่ครับผมส่วนสภาพอันนี้ก็ดูแล้วจุดนะครับผมเนี่ยดู แกนโช้คพวกอะไรนะครับผมโอ้โห คือว่าน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยวะ
หมด
แล้วงบ
จะไม่เปลี่ยนพี่ ตัวนี้
ฮะสภาพยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
แฮนด์จะไม่เปลี่ยนแต่โช้คเราต้องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอยู่แต่คือตัวนี้เราจะขัดทำสีใหม่
แล้วอย่างเงี้ยโค้งเหรออย่างเงี้ยเลยเหรอ
โครงก็ขัดทำสีใหม่พี่ทั้งคือรื้อทั้งคัน
อ๋อรื้อทั้งคันนะ
รื้อทั้งคัน
ดูตั้งแต่ละจุดนะครับผม ดุม ซี่
งบเท่าไหร่นี่ตั้งงบไว้เท่าไหร่นี่คันนี้
ตาม เอาจริงก็ อันนี้แบบงานหนักเลยคือให้งบมา 5,000 บาท
5,000เหลือพี่
จะหล่อไหมเนี่ย 5,000 บาทผมคิดว่าโอ้โหแค่ช่วงล่างล้ออะไรก็เป็นพันกว่าบาทแล้วนายจะโค้ง
รอ แต่ข อเวลาอาทิตย์นึง
โอ้เดี๋ยวมาดูโปรเจกต์นี้อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้รถลูกค้าเหรอไม่ใช่รถทางร้านใช่ไหม
คือเอางี้รถทางร้านเลยเนี่ยพอคันนี้ก็บอกว่า อยากได้โปรเจกต์นี้ ตามลูกมีคอนเทนต์เข้ามา
แต่ มันมีพระเอกไหมพี่
อะไรล่ะ นี่แต่ว่าเราก็นี้อันนี้เราจะใส่ตามงบอันนี้
ใส่หน้าหลังเลย
ปักข้างแท้
จะเป็นไม่งานเหมือนแท้
เหมือนแท้เหมือนแท้เหมือนแท้
10A
ก็อันนี้ก็ราคาแค่ไม่กี่ร้อย
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ใส่เรามาว่ามันใส่ในรถเล็กไง
ใช่
เอาว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มรื้อกันวันนี้เลยเราจะเริ่มเก็บทีละนิดทีละหน่อยขั้นแรกเลยรื้ออะไรก่อนเดียว
โอ้ย
จะรื้อชุด หน้าก่อนพี่ชุดหน้าชุดสีก่อน
เดี๋ยวเรารื้อเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เริ่มทำสีแล้วถ่ายขั้นตอนวิธีการทำเลยครับผมมาดูว่าโปรเจกต์นี้งบเท่าไหร่นะ
5,000
5,000นะครับผมว่าจะออกมาได้สวยขนาดไหนจะไปดูกัน
ประกับในตำนานได้นี่กันนี่
ครับผมไหนพี่
ใช่
ประกับบางบอนนี่นี่
ใช่บางบอล
โคตรสุด
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้จะถอดเก็บไว้เพราะว่าซื้อสายใหม่เอา
อ๋อ
เองไม่พร้อมเลย
สวยอยู่อ่ะ
อันนี้เปลี่ยนเบอร์ของใหม่มาแล้วเป็นประกับดอมิโน
โดมิโน อ๋อนี่ไปดูแกขายของเลยน้องๆทำอะไรวะนะ
เอ้ยใช่ไหมพี่ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเก็บขยะแล้ว
ทำอะไรดิขายของ โอ้เป็นพ่อค้าเต็มตัวเลยดิความฝันในวัยเด็ก
เป็นมานานแล้ว
อยากเป็นเอเย่นตั้งแต่น้อยจนโตก็ได้เป็นแล้ว
เอเย่นก็เป็น
เอเย่นก็เคยเป็นแล้ว
ถ้าหมื่นกว่าบาทจะต้องครอบตรงนั้นนะครับ 8,000 กว่าบาทแล้วก็มีหลายราคา หมื่นเอาอย่างงี้ผมหาหมดหางบเท่าไหร่เหมือนขายมือถือเลยเหมือนเดิมเลยงบเท่าไหร่ครับเอาผมไปดูอย่างงี้12,000
หางบเท่าไหร่ อ๋อ
13,000เนี่ย นี่แหละนี่เป็นของนี่ นี่ครับ
แดดได้ไหม12,000แดดได้ไหม
ได้ไปเลยตามสบาย
<laughs> ตามสบายอีกแล้ว
ซื้อมา วันนี้จะ8,000 หมื่นอะไรเงี้ยแล้วขยับมาเนี่ยครับมีเล่น
ดูครับน้องๆขนาดแบบว่าเป็นเซเลบบุรีรัมย์นะครับคนรวยบุรีรัมย์แล้วยังต้องมาเดินขายของเองอย่างเงี้ย
โอ้แน่นอนเลย จะซื้อก็
ยอมแล้วโคตรขยันคนอะไรก็ไม่รู้ถ้าพี่ได้ความขยันของแกสักครึ่งหนึ่งนะพี่จะดีใจกับตัวเองมากเลยนะครับน้องๆ
เลยว่า
ไปเดี๋ยวพาไปดูให้แกทำงานไปก่อนแกขยัน
ขยันเติม
ว่าไปใช้งานแบบไหนดีกว่า
เติม ปล่อยแกไป
นี่ทำสีเยอะนี่ก็
เอ้า
อันนั้นก็ยังทำมัน
ท่าน
เอามันยังไม่ไปเลย
ไอเวฟปั๊มโดเรมอนใช่ไหมนี่ ทำอะไรอีกนี่
นี่ดูผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ฮะ
นี่
ไม่เป็นไร
โอ้
ตอนแรกเห็นใส่ปั๊มโดเรมอนใส่อะไรอย่างที่
ทำสีใหม่ทำสีใหม่ก่อน
อ๋อทำสีใหม่แต่จะใส่คืนอยู่ใช่ไหม เปลี่ยนไป
ไหนรอบไปไหนละ นี่
อ๋อมีชุดลอย
ดูเบิกให้ใหม่กัน หมดไปหลายหมื่นแล้วไม่ใช่ถูกๆเนี่ยยังไม่ได้เที่ยอะไรเลย
ซื้อดุมใหม่ไปขอร้องอะอย่างหนึ่งอะ แต่งรถทั้งทีเนี่ย
ไม่ขอร้องเลยพี่
ผมขอร้องอะ
เอางี้ไปขี่ทำความสะอาดไปเอาไปให้พี่นอกขี่กัน
ซื้อดุมใหม่ไป
เดี๋ยวเอาคันนี้ไปใส่คันเหลืองล้อนี้ดุมนี้ไปก่อน
แล้วคันนี้จัดดุมใหม่เด้อ
จัดให้
โอ้
จัดให้เลย
ขอร้องเลยดุมกระจกอย่าใส่เลยผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะแต่มันไม่เหมาะกับพี่อะ
ใส่ให้
ถามคนใส่ทั่วไปก็ใส่ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
น้องๆว่าพี่โอมมีแบบใส่งบถูกๆให้ดูไหมก็ใส่น้องๆดูไง
ตั้งแต่รถพี่แต่งมาทั้งบ้านผมชอบคันไหนที่สุดรู้ไหม
คนไหนเอ่ย
KR เขียว
ขอบคุณมากเลย
เป็นคันเดียวที่รู้สึกว่าดูดีที่สุดแล้วครับน้องๆที่เหลือไม่ไหวพี่
เราต้องทุกๆคัน
ที่ไม่เอาใจวัยรุ่นเลยอ่ะพี่เอาใจตัวเองอ่ะ
เราคนเราชอบเหมือนกันไง
อ๋อ
เฮ้ยดูมันทำพังแล้ว
โอ้ดูอะให้รักษาอะไรก็ไม่เคยรักษา
พี่นกล้างนี่พี่
เฮ้ย นี่มันรถปั่นคนอ้วนเดี๋ยวพี่เอามาทำอะไรนี่ซื้อต่ออีกแล้ว ซื้อทุกรถทุกรุ่น
มีแต่คนร้อนตัง
แล้วเอามาทำอะไรนี่ ฮะ
เอามาต่อโซ่พี่
เอามาจอดเฉยๆให้เขาสงสัยเล่นเฉยๆนี่นะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมนี่
ดูมีการเอาล้อมาเปลี่ยนนะเดี๋ยวพี่ผมเอาล้อเปลี่ยนนะพอดีผมใช้ล้อนั้นเสือกเอาล้อนี้มาให้เรา
รออะไร
ล้อนี่เสือกเบียดกับท่อล้อหน้าก็เบียดกี่ไม่ได้ด้วย
โอ้ยฟองเอ
ยางไปเลย้
ย
ดูล้อหน้าก็เบียดตัวดูหมุน ล้างเลย
ไม่เป็นไรดอกไล่บูทล้อใหม่ดีๆก็ได้แล้ว
เก่งกัน
เอ้ยน้องปาวานผมดิ ขายนี่
หายดิ
เดี๋ยวตอนซื้อรถมามัน60,000ไม่ใช่นี่คันนี้
ในปลาวาน
นี่
LED
LED
อ๋อ
ก็ปาวานเลยถูกแล้วผมพูดถูกแล้วเลย
นู่นปลาวาน
ไหน
ตอนนี้เขาเรียกปลาวาน
นี่ปาวาน
โอ้ยนู่นปลาวาน
เออมันก็เหมือนกันเลยมันก็
โอ้ยมั่ว
LED ตัวใหม่เฉยอันนี้เป็นตัวใหม่เฉย
เขาเรียกอันนั้นปลาวาน
อ๋อเออต้องแยกรุ่นดีๆทำไมตอนซื้อมามัน60,000กว่าไม่ใช่นี่
ก็มันตก
มันลงเร็วขนาดเลย
ราคาตกไงแต่รอดไปหลุดโค้ง
แต่เอาไปหลุดโค้งกันราคาตก
โง่เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวผมเก็บตังค์มาซื้อคันนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปทำคันนี้ไปทำขี่ดีกว่า
แล้วแต่เลยตามสบาย
ขายอะไรบ้างนี่ขายทุกอย่างเลยใช่ไหมนี่อยู่นี่
อย่าง แล้วแต่เลยอยากได้อะไรเลือกเลย
ไม่ซื้อได้ไหมมายืมขี่ได้ไหม
โอ้ยหัวอะไร
ไม่ยืมรถพี่ขี่ไม่ได้ยืมรถที่เอามาขายไง
มาเลือกข้างในข้างใน อีกเยอะ
เห็นแล้วเห็น KR ก็บอกแล้วตั้งแต่แต่ง KR มาชอบ KR สุดแล้วขายไหม KR
เอ๊ะ
ฮะ โอ้ พี่ก็ขายผมถูกๆไป ผมเห็นพี่ต่อเขาเยอะแล้วดิ ขายเท่าไหร่ KR
99,000ไป
ฮะ
99,000ไป
เอาสัก50,000ได้ไหมเอาพวกกันหน่อย
กดไป
เอาเหมือนพี่ต่อเขาไงตอนพี่ไปต่อเขาความรู้สึกเขาเป็นอย่างนี้เลย300 กว่าบาทวาวปุด ฮะ
ของถูกนะ
มัน
มั่วอะไร
มีของถูกอยู่ทุกวันนี้
มันของถูก
มันมีของสวิปไทยแลนด์ใช้ได้จริงนะผมอยากลองใช้อยู่
เออดี
น่าจะลองอยู่ ขาย
แล้วแต่เลยถ้าเอาเขาขี่เอาไปเลยตามสบาย
50,000 50,000
โอ้ยอะไรคือบูด
เอาพี่ยังต่อเขาได้เลยผมก็ต่อพี่บ้างไงเหมือนพี่ไปต่อราคาตอนซื้อรถเขานี่ไงความรู้สึกจะเป็นอย่างนี้แหละ
รู้สึกไม่ดีเลยเนาะ
รู้สึกไม่ดีเอา50,000เอา55,000เอา
เออ
พวกกัน
75,000ไป
65,000เอาผมเอาเลย65,000เงินสดเลย
75,000แหละจบเลยไป
75,000ผ่อน3 งวด
โอเค
โอ้ไม่ผ่อนอยากซื้อสด
75,000จบเลย
65,000เอาเลย
โอ้แค่ทำมันก็เป็นโหดีแล้วลองดูให้ดู
โอ้
ก็โอ้
แต่มันรอเอาไม่เอาท่อเอาไม่เอาท่อรถอีกเท่าไหร่
ขายทั้งหมดแล้วจะเก็บไว้ทำไม
เอาไว้แต่คดีไง
เอาไปเลย ไม่เอา
โอ้
ไม่
ตกลงจะทำอะไรนี่ขยันขนาดนี้รวยตายเหรอวะ
ตอนนี้จะให้พวกทีมงานได้ทำงาน
คนก็ชอบคิดว่าเอ้ยพี่รวยแล้วอย่างงี้พูดความจริงก็ลงทุนไปเยอะอยู่นะพวกที่พวกอะไร ต้นไม้ก็หลายแสนอยู่เห็นอยู่ที่มันพัง
เรื่องธรรมดาไม่ช่างมัน
เห็นว่ามีสไลเดอร์ใหม่เดี๋ยวไปเล่น
กำลังทำมันตรงทางตรงมันจะไปโค้ง
อันนี้ยังไปอยู่ไหมนี่สวนนี่
ปิดไปก่อนคนโควิดเส้นนั้นโควิดเยอะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ไป
ก็เลยไม่ไปแต่เดี๋ยวผมไปได้อยู่เนาะ
โอ้โหมันพังประกาศล่าสุดแล้วแม่ง
เดี๋ยวขอกุญแจบ้านเลยนะปั๊มให้ผมดอกหนึ่งเด้อ
อ่ะจัดไป
อันนี้จะทำอะไรนี่เอาติดฟิล์มด้วย
รับเลยนี่ติด
อ๋อกลับมาขายโทรศัพท์คืนแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมดูแลตลอด
อ๋อเป็นคนเหมือนเดิมแล้ว
มีน้ำใจ
อันนี้ลูกก็ไม่ต้องลงไม่ต้องเรียนแล้ว
ปล่อยไงปล่อยสบายสบาย
พี่ถามจริงผมถามตรงๆความรู้สึกคนเป็นพ่อเรื่องเรียนออนไลน์อะ
เรียนออนไลน์ใช่ไหม
รู้สึกยังไงอะเอาตรงๆเลย
มันก็เป็นธุรกิจเขาแหละ
ธุรกิจอะไร
ก็คือถ้ามันไม่ได้เคลื่อนชั้นใช่ไหมล่ะมันก็จะไม่ได้แบบมีค่าตรงค่าเทอมเสียค่าตรงเทอมถ้ามันหยุดเรียนนะมันก็ไม่มี
อ่ะ
ค่าตรงค่าเทอมและโรงเรียนเขาแต่ว่าจะปิดก็ปิดไปเถอะเรียนไปก็ไม่ได้ความรู้ไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ เออผมสงสาร
เชื่อไม่ได้เลย
เออ
สงสาร
ขนาดเราแบบเป็นคนที่นั่งเรียนกับครูจริงๆแบบโดนตีโดนอะไร
กูยังไม่รู้เรื่อง
เรายังไม่จำยังไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วมาเจออย่างนี้โอ้โห
เอาลงอะไรล่าง
มันเก่งอยู่นะ Free Fire กับ TikTok อ่ะพูดถึงอ่ะ
โอ้ ที่หนึ่งเลยแข่งได้แข่งได้ถามมาได้เลยโนหนึ่งเลย
โอ้ สุดยอดเลย
นี่ไอ้ย่างเนื้อกินแล้ว
อ่ะอย่างเงี้ยอีกโอ้
ถามเลย
มีกี่ร้านนี่ทุกวันนี้อยู่นี่นี่
แยะแยะ
ไป เดี๋ยวพาไปดูนะครับน้องๆว่าแกมีรถอะไรมาขายบ้างนะครับผมนี่นะครับน้องๆส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนรถที่เอามาขายนะครับ ของพี่โอมนะครับ ก็ โอ้โห มีไฟเลี้ยวบังลมด้วยป่ะ แต่นี่เป็นคาบูนะครับน้องๆ คันนี้เป็นคาบูนะครับ32,900ชุดสียังได้อยู่นะบางชิ้น พี่แล้วท่อถอกเป็นไงท่อถอกเป็นไงแรงไหมเห็นว่ามีท่อแบนถอกขายด้วย
หมดแล้ว
ฮะ
3 ใบ
หมดอีกแล้ว
สุดท้ายแล้วซื้อรถกับพี่โอม ซื้อท่อด้วยเลยจัดเลย
อ๋อมาจัดท่อได้เลยท่อแบนถอกกันนะ
2,000 กว่าบาทไม่แพงหรอก
ไม่แพงหรอกพูดถึง
แต่วิ่งดีนะ
แรงแรงท่อตรงสเปคได้สั่งได้ทุกสเปคอะบอกเลย โอ้นี่พี่พามาเดินดูรถ นี่นะครับเป็นรถที่เอามาขายนะครับผมนี่ เวฟ เวฟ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 อันนี้เป็นตลาดโซนเวฟนะครับผมก็นับได้กี่คันก็ดูเอานะครับก็เยอะอยู่นะครับเวฟ แล้วก็จะมีรถมือหนึ่งขายด้วยฝั่งนู้น
ที่มันพูดอะไรลืมแล้ว
ก็ถือว่า เนี่ย นี่ครับน้องๆถ้าพี่ได้ความขยันของเกมมาสัก ครึ่งหนึ่งนะพี่จะบอกว่าพี่จะแบบว่าดีกว่านี้มากเลยแต่อันนี้พี่ขี้เกียจไงน้องๆคนเราพอสบายมันก็ขี้เกียจคนเรานี่ แค่ไม่มีเช้าวันจันทร์กับเย็นวันศุกร์นี่พี่ก็ คิดว่าสบายแล้วนะครับตัวเองต่อให้เงินเดือนเยอะแค่ไหนแต่ถ้ายังต้อง ทำงานเช้าวันจันทร์ ตื่นไปทำงานแต่เช้าอะไรอย่างนี้มัน ไม่ใช่ความสุขของตัวเองนะแต่ก็แล้วแต่คนนะครับสำหรับพี่คิดอย่างนั้นจริงๆนะแบบว่าหาตัวเองให้เจอว่าเราต้องทำอะไรแค่นั้นเลยบางคนเขาก็ทำงานก็มีความสุขกับงานก็แล้วไปนะครับผมคนเราเลือกไม่ได้นะครับผมนี่ คำพูดมันจะดูดี
ไอ้โซนิกเรื่องไม้มันพูดไม่ออก
นี่ พาชม อันนี้เป็นโซนอะไรพี่ service รถ
โซนสูบซ่านี่เลย
โอ้ ไม่รับทำอะไรมั่งเอา
ก็
ตรงเนี้ย
จัดสภาพ
จัดสภาพซ่อม
ซ่อม แล้วก็ โหทุกอย่างเอาง่ายจัดเครื่องอะไรทุกอย่างเลย
คือทำเครื่องทำซิ่งได้ไหมทำซิ่งได้ไหม
ก็พอได้
57 53อย่างนี้ได้ไหม
ได้
เอาพอได้
แต่ไม่จบ
โอ้โหว่าไปว่า
โดนพี่
ได้เลย
นู่นคันเหลืองอ่ะ140
โอ้โห
GS บวก
ได้
เฮ้ยอันไหน
53
57พี่
เอาก็โกงเขาไอ้ควาย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวว่าโกงเขาอีกแล้ว
57 ไม่ก็ ทำได้แค่นั้นโอ้โหบอกเลยการทำไม่ได้รถมันวิ่ง150มันไม่ใช่ง่ายๆนะพี่
อย่าง
แต่ผมได้ข่าวว่าประเทศไทยมีคนไล่57ชักเดิมวิ่ง170กว่าวะ
ลูกกันเลย
ลูก57 ชักเดิม
57 ชักเดิมวิ่งอะไรนะ
170กว่าคิวสตาร์
ต้องไล่เบาขนาด
ไม่เบา ผมรู้ว่ามีช่างคนหนึ่งอะทำได้อะผมศรัทธาเขาอยู่คนหนึ่งอะ ไม่ได้อยู่บ้านเราหรอกอยู่ทุกที่อะ
ภาคไหนภาคไหน
ภาคกลาง
ภาคกลาง
แม่งแรงจริงว่ะยอมว่ะไม่บอกเราว่าใครแต่แม่งแรงยอม 170นี่
วิ่งได้ไงวะ
วิ่งได้ไงผมยังงงอยู่57
57วิ่ง170
57ชักเดิมตรงนี่เลย
วิ่งแรง 36
เฮ้ยผมลงอะไรพี่ตลอไหม
66ยัง
ตลอนี่แหละแรงมากเลยนะพี่ผมบอกเลย ลองสักคันไหมล่ะ ทุ่มงบวิจัยให้ช่างอามสัก100,000นะรถคันหนึ่ง
อยากรู้กันนะจัดเลย
57เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนอย่างเดียว
อย่างนี่
ทุกอย่างมันคือการลงทุน
วาวแล้วนี้
ไม่2 วาล์ว4 วาล์วมันต้องลูก60กว่าขึ้น แรงโคตรแรงบอกเลยเหลือเชื่อเอาใครนี่น้องสาวมาช่วยทำงาน โอ้โหนี่นะครับโอ้โห
มีไอแดนมีไอแดน
น้องสาวติง
เนาะ
ดู
เดือนดูนะ
อันนี้เอามาโพสต์ขายทุกคันเลยรถที่จอดอยู่นี่ตรงนี้คือขายหมดเลย
ขาย
ขายนี่เพราะอะไร
ไม่มีตังค์
ตอนแรกก็จะซื้อเก็บไว้
ไม่มีตังค์จริงก็คือเอาจริงก็เศรษฐกิจอย่างนี้นะมีคนมาขายเหรอขายไปขายมาแล้วก็เอาเงินส่วนตัวซื้อไปจน
เราก็เห็นใจเขาเลยเนาะอยากช่วยเขาซื้อ
บางทีซื้อ
ผมว่าจะขาย KR พี่
มาขาดทุนก็มี
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน
ขายเหมือนกัน
ใช่จะขาย KR ให้พี่
ไม่ปลอมเกินเท่าไหร่25,000ถึงไหม
โอ้โห
2-30,000 2-30,000
รถออกทริปมาแล้ว2 รอบนะไม่เคยพังเลยนี่โคตรอึด
เอา32,000ไป
รถพี่อะรถพี่ออกทริปแข่งกับผมเปล่ารถพี่อะ เอามีรถคันไหนเด็ดๆไหมเอาไปออกทริปแข่งกับผมหน่อยเอาไม่ต้องเอารถใหญ่มาเกี่ยวนะ
ดีมากเลยนะ
โอ้โห เดี๋ยวพาไปทริปไปขี่รถเล่นภูทับเบิกกับผมไหม
โควิด
อ๋อโควิด
ไปเนี่ยดีกว่า สวนพี่เนี่ย โฮมสเตย์อะไร
ง่ายแล้วเนาะไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะชีวิต อันนี้พี่จะกลับมาสู่วงการรันวงการไหมพวกรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็
หรือว่าเอาแค่
ขอมาพ่อขอมา
อ๋อตูท้ายๆไปดีกว่า
ชิวๆแค่ถ่ายรูปรถไอ้ถ่าย
เต็มระบบไปเลย
ทำท่าเหมือน เทียบ30เอามอนอนทำท่าไปโดนเรียก
เอาโดนเรียกเลยอย่างนั้นโอ้ไม่ไหวเหนื่อยเนาะชีวิต
ไว้ก่อนถ่ายลงสุดจัดเต็มไม่เคยกลัวพอเรียกไปทีนึงแล้วต้องกลัว
ต้องกลัวแล้วถ้าดื้อเขามากก็ไม่ดี เดี๋ยวจะอยู่ยาก
ใช่น่าจะเป็นศัลยกรรมหน้าเปลี่ยนละให้เขาจำไม่ได้ว่าเป็นไอโอม
โอ้โห มีค่าเท่าเดิมรู้เหมือนเดิมรู้คือเก่าไปให้มันทำงานโอเคครับ
เดี๋ยวทำงานก่อน
โอเคนะครับน้องๆสำหรับใครที่อยากให้พี่เอารถของพี่โอมคันไหนไปขี่เล่นนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับแต่แอบเล็งๆไว้แล้วก็น่าจะเป็นคันนี้เลยเนาะ ที่ชอบนะครับ KR ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเป็นอะไรที่ชอบมากเลยจริงๆน้องๆไม่ได้บ้าตามกระแสเขานะเป็นรถที่แบบว่า เราอยากได้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะแล้วแบบ เราเห็นเขาขี่แล้วมันเท่อะก็อยากได้แล้วแบบพอเราได้ซื้อนะครับเรารู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับผม ไปก็เดี๋ยวน่าจะเป็นคันนี้แหละเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวจะพาขโมยไปขี่กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายอยากดูคลิปอะไรอีกคอมเมนต์เข้ามาอยากดูรถคันไหนของพี่โอมก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมนานๆที่มาหาแกไป
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.